สวัสดีครับ นี่คือ วัสดุหรือ สิ่งของเนาะครับเนาะ สอยดาววันที่13เมษาเฮานะครับ วันสงกรานต์นะครับพี่น้อง เมียพยาบาลแจ้งมาให้ทราบนะครับ ผมการสอยดาวนี่คือ ที่สอยดาวบ่เกินชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับ ผมคือให้หมดเกลี้ยงเลยครับ ผมเพราะว่าเป็นหยังครับจะได้ สอยดาวแล้วให้ทุกคนสอยดาวแล้วก็ได้ม่วนนำกันเลยครับ ผมทางรถแห่ ครับ ผมกับ เล่นอุโมงค์น้ำเนาะครับเนาะให้มาม่วนให้มาซื้อนำกันครับพี่น้องนี่ครับ ผม สอยดาวก็มี หลายอย่างเลยครับ พี่น้องสอยดาวก็ได้ หลายอย่างมีแต่อย่างดีๆเลยครับ พี่น้องเอ้ยพอดูพัดลมแนงสิละครับ ผม อันนี้คือ มีของมาบริจาคครับ ผม หลายๆอย่างครับ ผม ใช้ของดีๆเลยครับ พี่น้องอันนี้ก็เป็นปิ่นโตนะครับ ผมตาหัวมาไล่ด้วยครับ ทุกอย่างอยู่นี่นะครับ ผมคือ สอยดาวนะครับ ผมจับสลากนะครับ ผม20 บาท ทุกอย่าง20 บาทครับ ผมได้ทุกอย่างเลยครับ พี่น้อง ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องครับวันที่13เมษายนครับออกมาม่วนมาซื้อนำกันนะครับ จากลูกจักรยานก็20 บาทได้ครับ พี่น้อง หลายอย่างครับอันนี้ก็20 บาทได้ครับ ผม พัดลมก็20 บาทโอ้ยมาตรฐานเลยครับ พี่น้อง มาม่วนนำกันนะครับ พี่น้อง
อ๋อแม่นแม่น
แม่นเบิดนี่
เลย อันนี้ก็
หัวมาไล่
มาไล่กันนั่นบ่เฮ้ย
แม่น แม่นเบิดล่ะนี่แม่นมาแต่ภูเก็ตแม่นหัวมาไล่
เพิ่นมามื้อนี้บ่
เอาส่งมาฮอดมื้อนี้
บัดนี้ซุมนี้บ่ได้นับเนี่ยซุมนี้บ่ได้ซุมนี้ก็ประมาณเกือบพัน กับเคียงเข้าไปอีกว่า
ไม่ใช่ไพ่วะบัตรอยากได้ กูอยากได้แก้ว
ใช้อันใดอยู่ไส
เฮ็ดหกอันแล้วเฮ็ดหกอันแล้ว ว่ามันเอาไว้ทอด กูไปเอาออกแล้วหกอัน อันนี้กับกล้องเขาอันนี้พัดลมนี่ท่านได้ประกอบเดี๋ยวสิประกอบไปเพิ่นอยู่เพิ่นหัวก็ส่งเงินมาให้นี่
โฆษณาที่ขายของ
เออดีเนาะมีคนโฆษณาให้เนาะ
เออค่ะเขาก็สิได้ประชาสัมพันธ์ให้เนาะ
โอ้20 บาทอีก มาตรฐานแต่ว่า
มาแล้วมาลาย
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ